เออ
เฮ้ย oil pressure
ไฮไลท์มาก
เดี๋ยวเราเข้า pit ก่อนไหมครับ สวัสดีครับ กลับมาอีกกับประสนนะครับ กับ Patrick the one you know นะครับ ก็วันนี้นะเหมือนตามเคยนะครับ ดาราประจำช่องผมนะครับ พี่ Draft นะครับ Draft ยูจีนก็เดี๋ยววันนี้เนี่ยเรากำลังมุ่งหน้าไปที่บุรีรัมย์คือพรุ่งนี้เนี่ยเขาจะมีงาน GR Yaris Driving Experience นะครับ ก็หลังจากที่ตอนนั้นที่ผมได้อบรมที่ปทุมธานี Speedway นะครับ ก็ทีนี้เนี่ยผมจะได้ไปวิ่งในสนามจริงๆแล้วที่ช้าง International Circuit นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมุ่งหน้าเข้าไปที่พักกันก่อน คืองานเนี่ยมันเป็นสำหรับคนที่มี Toyota GR Yaris นะครับ ตอนนี้แบบเราก็พักซื้อกาแฟกันก่อนนะ แล้วก็เดี๋ยวจะมุ่งหน้ากันต่อแล้ว ตอนนี้แบบอุณหภูมิแบบ สิบแปด องศาฝนตกด้วย เหมือนอยู่ญี่ปุ่นเลย ก็น่าแหละ เดี๋ยวก็เดี๋ยวเราไปเจอกันที่โรงแรมดีกว่าไป อ่ะโอเค ตอนนี้เราก็ถึงที่โรงแรมกันนะครับ ตอนนี้พักกันที่โรงแรมอะไรนะ
มอเดนาที่ไม่มี R
พักโรงแรมไฟเซอร์นะครับ คือเดี๋ยวตอนนี้เราลงทะเบียนกันก่อนนะครับ สวัสดีครับ เออลงทะเบียนนะครับ เอ่อแพทริคครับ
เสื้อนะคะ เราจะให้อีกหนึ่งชุดนึงนะคะ
ครับ
เป็นห้องพักค่ะ
ได้ครับ โอเคครับ โอเค ไปเช็คอินกัน คือตอนนี้นะ เออเราเช็คอินใช่ไหมให้ดูนี่ อุณหภูมิแบบสิบเจ็ดองศา คือตอนนี้ฝนตกอยู่ด้วย คือขอร้องพรุ่งนี้ฝนจะตกนะ มันจะได้ขับในฝนนะ
เราก็ไม่เป็นไรเลย ก็ได้ขับรถอยู่
แมวอะไม่อยากขับในฝนน่ะ
<laughs> มันแตกต่างไหม
มันอันตราย
อ๋อโอเค
เออ ใช่ ก็เลยเออ ยังไม่อยากขับในฝน อยากขับที่แห้งอะไรอย่างเงี้ย
อืม โอเค
นี่คือให้ดู คือจะบอกว่าตั้งแต่เรามายังไม่เห็นสีดำเลยนะ สีดำอยู่อู่ <laughs> ตอนนี้มีสีขาวกับสีแดง นี่มีสีแดงนู้น ให้ดูคันนี้สวยดี นี่เป็นแม็ก Advan นะครับ แล้วก็ท่อ เอช เค เอส นี่ปลายท่อแบบไทเทเนียม คือแม็กขาวสวยนะ จริงๆแล้วจะบอกไปให้คือจริงๆรถซ่อมเสร็จแล้ว แต่ว่ากำลังแต่งอยู่นะ ถ้าอยากรู้ว่าแต่งอะไรแล้วติดตามชม
Piling paper got 'em talking nice to me. Down the bottle, it be going right through me. Brown baby down to take a flight to me. They think that I'm stunting, but it's slight to me.
ตอนนี้อยู่กันที่ห้องอะนะนี่ คืนนี้นอนกับโฟกนะครับ สวัสดีครับ <laughs> อ่ะดูวิวข้างนอกนะครับ คือเห็น stadium อยู่ตรงนู้นเลย แล้วก็ GR Yaris จอดเต็มเลยครับ แต่คงไม่เห็นตรงนี้ เห็นแต่ Yaris ธรรมดา <laughs> ไม่เห็น GR Yaris ก็คือเดี๋ยวประมาณตอนหกโมงเนี่ยเขาจะมีกินข้าวกันข้างล่าง เพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปด้วย แต่เดี๋ยวตอนนี้ขอฉี่ก่อน ไม่ไหวแล้วปวดฉี่มากมีถือของขึ้นมาอ่ะโอเค
จ้าเอ๋
ใจเอ๋ จะเอ๋คือหิวแล้ว เราลงไปกินข้าวนะครับ ในโฟก อย่างหิว ต้องถ่ายก่อนฮะ
Vlogger yeah Net Idol Style ครับ
นี่ไอเดลสไตล์โอเค เฮ้ย
อะไรเฮ้ยเฮีย
โดนนาฬิกา
ไม่โดนด้วยซ้ำเลย
ระหว่างที่ทุกคนกำลังกินข้าวแล้วก็ฟังดนตรีนะครับ คุยกับสาว เฮ้ยดูหน่อยดูหน่อยคุยอีกคนเดี๋ยวดูหน่อยดูหน่อย
เยอะเกินอ่ะมึง <laughs> นับไม่ถ้วน ที่
โอเค ตอนนี้นะครับ หลายที่เรากินกันเยอะมากนะครับ เราจะมา fitness challenge มา challenge แรกนะครับ
ถ่ายได้เลย ปิดได้เลย
pull up แข่ง ก็คือ
ไม่เอาอีกแล้ว
ต้อง pull up จนกว่าใครจะ fail ก็คือสมมติว่าแพทริกดึง pull up แค่ครั้งหนึ่งถือว่าผ่าน
อ่ะ
ต่อไปก็คือ สอง ครั้งแพทริกดึง สอง ครั้งพี่ทัศน์ดึง สอง ครั้งผ่าน วันนี้นะครับจะมาพิสูจน์ว่าใครเป็นผู้เอาโนหนึ่งนะครับหนึ่งแล้ว โอเค easy
Three days later.
เราเริ่มแพ้แล้วอ่ะ โอเคครับให้แพทริกอ่ะแพทริกเอาให้ถึง
สี่ทีใช่ป่ะ
เออ <laughs> เอาแม่งอ่ะยอมแพ้ละ
อีกทีนึงเลยอ่ะ
อื้อหือขิงว่ะ
อีกทีนึงเลย
อีกทีไหม โอเคได้ให้ครับเมื่อกี้ดีมาก one arm pull up เหนื่อยแล้ว
ต่อไปเดี๋ยวท่าต่อไปท่านี้ชื่อว่า
เอาอะไร
Will Smith Slap
แล้วคือกะจะทำเสียง
โอ้โห
ไม่มึงต้องขึ้นมาแบบมี attitude ไว้แบบ อย่างนี้ เอาโอเค
โอเคโอเคโอเคจบอ่ะก็นี่แล้วก็ workout กันจะเสร็จแล้วนะ เดี๋ยวจะกลับไปพักผ่อนและอาบน้ำนอนแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องตื่นเช้า ต้องตื่นประมาณแบบหกโมงอะไรอย่างงี้นะ ก็เดี๋ยวกลับไปพักผ่อนกันดีกว่า เจอกันพรุ่งนี้
The next day.
เราแม่งแบบ เอ่อในเช้าอีกวันแล้วนะครับ ข้างนอกคือ สิบหก องศา ตอนนี้ประมาณ เจ็ดโมงนะครับข้างนอก โอ้คือเหมือนอยู่เมืองนอกเลย มันตื่นมาแบบ นี่เที่ยวญี่ปุ่นอยู่วะ แต่ฝนแม่งยังตก คือตอนนี้นะครับ อุณหภูมิข้างนอกหนาวมาก สุดยอดไม่คิดนะในประเทศไทยจะแบบหิมะตกไงนะ ดูควันออกเลยเห็นนะ
โคตรหนาวเลยอะ
อากาศโคตรหนาว
หนาวมาก
แต่เดี๋ยวเราต้อง swab อีกรอบหนึ่ง
ยูชอบโดนล้วงนี่ไม่ใช่เหรอ
ให้ให้ดูตอนนี้คือแบบรถกำลังเลี้ยวเข้ามานะครับ <laughs> ว้าว shit <laughs> โอ้ shit dude เดี๋ยวกูต้องเปลี่ยนเสื้อนะกูมีเสื้ออีกตัวหนึ่ง
Nice.
เดี๋ยวกูมีกูมีเสื้อกูมีเสื้ออีกตัวหนึ่งไม่เป็นไรล่าสุดนะครับ
Why?
มีรอย drift บนเสื้อแล้ว โชว์ตอนเปลี่ยนเสื้อด้วยครับ โชว์ตอนเปลี่ยนเสื้อครับ แสน sub เดี๋ยวผมจะโชว์หุ่นนะครับ โหคืออากาศแบบ
อากาศดีมากครั้งที่หกครับ
ใช่
แต่อากาศดีจริงให้ได้
คือแบบ
โอ้นี่ใหญ่กว่าที่คิดเลยนะเนี่ย
ใหญ่กว่าดิบอกให้ว่า GR Yaris งานนี้เยอะมากปกติจะไม่ได้เห็นแบบ GR Yaris เยอะขนาดนี้นานๆที่จะเห็นบนถนนสักคันนะจริงๆอ่ะอาจจะให้ดูคันนี้ก่อนคันนี้แบบเท่ดีตรงที่มี mud flap นี่นะ Patrick อะแอบสั่งมาด้วย
มันมีไว้เพื่ออะไรอ่ะอยากรู้
มันกันหินกันโคลนดีดอะไรอย่างเงี้ยใส่ตัวรถ สมมุติว่ากลัวว่ามันจะมาเปื้อนในตรงนี้เยอะใช่ไหมมันจะช่วยกัน
อ๋อ
กันข้างหลังไม่ให้แบบดีดไปแต่งแบบออกแนวแบบ rally style คือบางคันในนี้นะสามารถเห็นได้เลยว่าเปลี่ยน suspension มา ก็คือเปลี่ยนชุดโหลดแบบช่วงล่างมานะครับ yeah คันนี้ definitely เปลี่ยนคันนี้คันนี้ข้างในเบาะก็เปลี่ยนด้วยนะครับ เปลี่ยนเบาะ Recaro นะครับ คือบางคนจะมีปัญหาแบบที่นั่งของ GR Yaris มันสูงไปนิดนึง ซึ่งเวลามันปรับลงสุดแล้วมันก็ยังลงไม่พออะไรเงี้ยยังไม่ได้ความสปอร์ตเท่าที่ควรนะครับ ถ้าคนต้องการให้แบบนั่งเตี้ยลงเนี่ยก็ไปเปลี่ยนเบาะแต่ Patrick เฉยๆ ถือว่าโอเคละไม่อยากเสียตังค์ <laughs> แต่คันนี้ดูเหมือนกับว่า เออ นี่ไง เปลี่ยน suspension มาด้วย พอเปลี่ยน suspension พอเซตให้มันเตี้ยลงแล้วอะทรงรถมันจะสวยขึ้นอะแพทริกส่วนตัวว่าแอบสั่งมาด้วย แต่ว่าไม่บอกว่ายี่ห้ออะไรนะครับ
อ่ะนอกจากนอกจากสวยแล้วมันแบบทำอะไรได้อีกปะ
ไปคุยกับเพื่อนแล้วสนุก <laughs> จริงๆ แล้วมันช่วยเรื่อง performance สมมติว่ารถเวลาเข้าโค้งใช่ปะเพื่อที่จะให้ได้ grip มากที่สุดอะรถอยู่ต้องเกร็งทั้ง สี่ ล้อ จะไม่มีการแบบข้างหนึ่ง weight ไปข้างหนึ่งนึกออกใช่ไหมโค้งขวาแรง G ก็จะไปทางซ้ายล้อฝั่งขวาก็จะยกขึ้นใช่ปะเพราะฉะนั้นให้
อืม
attach สี่ล้อตรงถนนให้ไปเดี๋ยวคันนี้เราขึ้นกันข้างบนก่อน เดี๋ยวจะเข้าไปห้อง brief รู้สึกว่าเราจะ late ที่สุดแล้วล่ะเข้าเข้าห้องเรียน late อีกแล้ว
นะครับตรงนี้ งั้นเดี๋ยวผมขอเอ่อสไลด์นะครับ เปลี่ยน เป็นรูปที่นั่นแหละเออ โอเคนะ เออแบบไม่กล้าพูดเลยเพราะฉะนั้นเนี่ย
อารมณ์เหมือนนั่งเรียน
สนามในความยาว สี่จุดสี่
<laughs> ไปนอนละ
นะครับกลุ่มแรกเนี่ยนะครับ
นี่คือเด็กหลังห้องอีกแล้ว อ่านี่ให้ดูสนามก่อน จะบอกว่าสนามที่เนี่ยมันใหญ่มากๆเลยจริงๆ พวก เอฟ ไอ เอ มาจัดการแข่งขันที่นี่เลย ใช่ใช่พร้อมป่ะ
อืม พร้อมครับ
เดี๋ยววันนี้ให้ instructor นะพาอยู่นั่ง
โอเคครับ
แล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวให้ตากล้องมันด้วย ให้โอเคลงไปที่ pit กันดีกว่าไปโอเค ตอนนี้เราก็อยู่กับพี่อั๋นนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับน้อง Patrick
พี่อั๋นก็เป็น GR Yaris owner เหมือนกันนะครับก็วันนี้มาขับกันในสนามนะครับ
ครับ
สนุกสนุกแต่เมื่อกี้นี้ผมเห็นรถพี่อั๋นเปลี่ยนท่อแล้วก็มี
ครับ
mud flap
ใช่มี mud flap ครับ
คือรถผมเองอ่ะก็สั่ง mud flap มา แต่อันนี้เออคันนี้เตะตาดีแบบสีดำดี
มันดูเหมือนมาจากโรงงาน
ของอะไรนะครับคันนี้
อันนี้ของ Larry Flaps ครับ
อ๋อ Rally Flap ก็มาทำการบ้านแล้ว
ครับ เรามาทำกัน
<laughs> แล้วมาดูท่อข้างหลังดีกว่า
ครับ เชิญครับ
เห็นบอกว่าเปลี่ยนท่อด้วยคันนี้
ใช่ครับ เป็นท่อไทเทเนียม
อ๋อ เป็นท่อไทเทเนียมเลยพูดแต่ชอบความที่แบบปลายท่อเป็นอย่างเงี้ยครับ
ครับ
อ๋อชุดนี้ประมาณเท่าไหร่ครับ
ครับผม ทะลุแสนครับ ประมาณแสนสองครับ
<laughs> รู้แสนนะครับชุดนี้
ครับ ครับ สั่งเข้ามาเองแล้วก็เสียภาษีครับ
สั่งเองเลยครับ
สั่งเองเลยครับ สั่งตรงจากทางทางโรงงานที่ญี่ปุ่นเลยครับ
อ๋อ ได้ข่าวติดตั้งเองด้วย
ติดตั้งเองด้วยครับ
<laughs> สุดยอด คือยกรถทำเองที่บ้านน่ะ
อ่าน็อตไม่กี่ตัวครับ ไม่ยากครับไม่ยากครับผม
อืม ลองสตาร์ทให้ฟังได้ไหมครับโอเค
ได้ครับ แต่ว่ามันมันจะออก โอ อี เอ็ม นะครับ ไม่ได้ดังมาก
ครับ
ประมาณนี้ครับ
จริงๆ ยังมี rev limiter อยู่นะ ยังไม่ยังไม่ได้ขึ้นไปถึง
ใช่
red line เดี๋ยวต้องรอฟังวิ่งในสนามนะ
ใช่ครับ
แต่ว่าคือเสียงมันทุ้มขึ้นเยอะเลย
ครับผม
วันนี้ก็สนุกสนุกนะครับ
ครับ
นะพร้อมไหมครับ
ได้ พร้อมครับพร้อมครับ
วันนี้ พร้อมนะครับอ่าโอเคโอเค
ครับผม ครับผม
ขอบคุณมากเลยนะครับ ขอบคุณครับ
ครับครับ
เดี๋ยวได้คิวแล้ว
โอเคอันนี้นะครับจะเป็นคิวของคุณแพทริกนะครับจะได้เป็นคิวที่
โอเค ครับ
เอ สามสิบห้า นะครับเดี๋ยวยังไงวันนี้เต็มที่ได้เลยนะครับ
อืม อ่าโอเค เต็มที่ได้เลยนะครับสุดยอดขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ฮู้คันไหนดีคันนี้เลยแล้วกันเปลี่ยนท่อมาแล้ว <laughs> พูดเล่นพูดเล่นอ่าโอเค เดี๋ยวจะออกไปขับกันแล้วนะครับรถที่เราจะขับก็คือคันนี้นะครับ ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่ Supra นะครับวันนี้แต่เป็น GR Yaris คันสีขาวคันนี้นะครับ ยางนี่ไม่ใช่ยางแบบ Michelin Pilot Sport โฟร์ เอส นะครับ เป็นยางของ Yokohama นะครับ ไม่ได้ถึงขนาดแบบ semi slick นะ แต่ว่า tread wear เกาะกว่าอ่าโอเค ไปดูกัน เดี๋ยวเปลี่ยนกล้องไปข้างใน GoPro และอ่าโอเค ก็ตอนนี้อยู่กันครบแล้วนะครับ รถครอบครัวสี่คน <laughs> ทวงหลังทวงหลัง ตอนนี้รอบนี้จะเป็นพาโฟกกับพี่ดราฟนั่งด้วยนะครับ
เย็บ
โอเค
โอ้เออ
ลงเกียร์สองเลยครับ พยายามเกาะขวาไว้ เกียร์สามครับผม ครับ
เออ
ไปต่อ ครับ เกาะซ้ายไว้ยกคันเร่งนิดนึง เร่งต่อเลยครับ
ไหวปะ
คันเร่งนิดนึงครับคันเร่ง
ไม่แต่เบรก
อ่าเร่งต่อเลยครับเต็มที่เลย หมายเร่งได้เลยครับ เร่งอีกครับ ปล่อยคันเร่งถ้าปล่อยเบรกครับโทษที อ่าโอเคเติมคันเร่งต่อครับ เบรกค้างไว้ก่อนนะเบรกไว้ก่อนเบรกไว้ก่อนโอเคปล่อยเร่งครับ เราผ่อนคันเร่งนิดนึง เลี้ยงคันเร่งไว้ก่อนนะอย่าเพิ่งเร่งเพิ่มนะอย่าเพิ่งเร่งเพิ่ม โอเคไปต่อครับ เลี้ยงคันเร่งต่อเลยครับ ประคองไว้ก่อนไปเร่งเลยครับ เกียร์สองครับ เลี้ยวอ่ะเร่งคันเร่งเลยครับ จังหวะประมาณนี้เรา
อืมอืมอืมสุดยอดสุดยอด
กำลัง ปล่อยเบรกครับผม ประคองไว้ก่อนประคองไว้ก่อน เยี่ยม
เฮ้ย oil pressure
อ๋อแรงดันตก
อ๋อ
pressure low แรงดันเยอะ
ไฮไลท์มาก
อย่างนี้
แรงดันตกครับผม
เดี๋ยวเราเข้า pit ก่อนไหมครับหรือว่า
อ่าเดี๋ยวเรา cool down ไปก่อนครับผม
อ๋อโอเค <laughs> มันขึ้นเตือนว่า oil pressure low
แล้วมันแปลว่าอะไรอ่ะ
ดันน้ำมันเครื่อง
อ๋อ
ต่ำครับผม
อ๋อ
โอเค ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณมากนะครับ ล่าสุดมันขึ้นว่า oil pressure low
ใช่แต่น้ำมันเครื่องไม่
low ไหมครับ
low ครับ
น้ำมันขึ้นไม่ low ครับ ไปไปวิ่งต่อ
โอเคไม่ไม่ low ครับ
<laughs> ไม่ low ครับ แต่
น่าจะเหวี่ยงเยอะ
น่าจะเหวี่ยงเยอะ
ใช่ขับรักษาแรงจีได้ดี
อ่า หรือมันเป็นเพราะรถหนักขึ้น <laughs> โอเค สวัสดีครับ เดี๋ยวก็
ครับสวัสดีครับครับ
ตอนนี้เราก็อยู่กับพี่หนุ่มนะครับ เมื่อกี้ไปขับมาเป็นไงบ้างครับ skill เพิ่มเติมเยอะไหมครับ จากการขับ
เยอะครับเยอะครับ instruction เขามีการสอนว่าเราควรเบรกตรงไหนควรเปลี่ยนเกียร์ควรจะเข้าแบบไหนอะไรเงี้ยครับ
ใช่จะคนละ feel กับที่เราไปปทุมนะครับ ได้ได้ได้อัน
ใช่อันนั้นเป็นแบบ drift มากกว่าใช่ไหมครับ
ใช่เป็น drift มากกว่า อันนี้ก็จะเป็นแบบซีเรียสขึ้นมามากขึ้นแบบขับในสนามแล้วตัวรถ
ใช่ครับ เรา
handling เป็นยังไงบ้างครับ
ดีครับดีผมว่าเราได้มาเรียนรู้ว่าการที่จะใช้ประสิทธิภาพของรถซึ่งเราอาจจะใช้แค่ยี่สิบหรือสามสิบเปอร์เซ็นต์ของมันที่มีอยู่อะไรเงี้ยก็ทำให้รู้รถของเรามากขึ้นนะครับ
อืมครับได้ก็ขอบคุณมากเลยนะครับ
ได้
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ได้ขอบคุณมากครับขอบคุณครับครับครับสวัสดีครับ
<laughs> เดี๋ยวเจอกันข้างบนครับ
ครับครับครับ
อ่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับพี่ซันนะครับ ก็เมื่อกี้เพิ่งไปขับกันมาเสร็จเลยเป็นไงบ้างครับ
ครับ
feeling
ก็สนุกมากครับแล้วก็เอ่อวันนี้อากาศดีด้วยนะครับแล้วก็
อืมอากาศดีมาก
อากาศดีมากเย็นเหมือนอยู่ต่างประเทศเลยครับ รถก็ดีอยู่แล้วนะครับ แล้วก็สมรรถนะดีมาก อัตราเร่งอะไรดีทุกอย่างเลยครับ
มี instructor บอกด้วยนะ ว่าแบบว่าควรอยู่เกียร์เท่าไหร่ตอนเข้าโค้งนี้
ใช่ครับ อย่างตอนเข้าโค้งอย่างรอบแรกอาจยังไม่ค่อยกล้าเท่าไหร่อะไรเงี้ยครับ เพราะว่าเราก็ไม่รู้สมรรถนะรถเท่าไหร่ใช่ไหมครับ
ครับ
แต่พอ instructor แนะนำว่าโอ้ใส่ได้เต็มที่เลย
อะไรได้
ก็ได้เห็นสมรรถนะรถมากขึ้นครับครับสนุกมากครับ
อืม ใช่ สนุกมาก สนุกมาก ก็ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณมากเลยนะครับขอบคุณครับ
ครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ก็เมื่อกี้พอไปขับกันเสร็จนะ ก็แบบว่าอยากจะปิดคลิปเป็นประมาณนี้แล้วกัน เดี๋ยวคลิปมันจะยาวมากแล้ว วันนี้ก็ถ่าย vlog ชิวๆนะครับ มากับเพื่อนผมสองคนนะ เป็นไงมันไหม
มันมากสนุกมากเลย
<laughs> เสียงแม่งอย่างเมา ก็สนุกดีเป็นไงพี่ดับลองนั่ง
สนุกสนุกสนุก
GR Yaris Performance มันดีมาก ๆ เลย สมกับที่มันเป็นแชมป์ ดับเบิลยู อาร์ ซี นะครับ ขอบคุณทาง Toyota ด้วยนะครับ ที่จัดงานดี ๆ อย่างนี้นะครับ และให้พวกผมได้มาลองรถก็ขอบคุณมาก ๆ นะครับ ทาง Toyota
ขอบคุณคุณแพทริกแล้วก็โตโยต้าที่เชิญพวกเรามาด้วยนะ
ใช่ใช่
อ่า
ครับผม
แล้วก็อย่าลืมกด subscribe ช่อง Draft Eugene ด้วยนะครับ ไปกดด้วย กดยัง
ครับ
กดแล้วกดแล้ว หรือเปล่า
ดี
ดีดี
หรือเปล่า
เออ ไปกดด้วยนะครับ โอเค ก็ขอบคุณมากนะครับที่ดูคลิปจนจบไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์และ subscribe ไปละ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ